ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บยอดหญ้าตั๊กแตนทุกคน หญ้าตั๊กแตนจ้ะทุกคนนี่ ดอกมันแฮงแซ่บทุกคน ดอกมันคือดอกสโหน่จ้ะนี่ คนละหญ้าตั๊กแตนเด้อจ้า ตั๊กแตนบ้านอีกชนิดหนึ่งทุกคน โอ้ มาเป็นดงเลยจ้า ไอ้นี่กับไอ้นั่นทุกคนนี่เห็นบ่ กระถินจ้า ยอดกระถินพร้อมทุกคนนี่ ยายหวีก็ขอเก็บเอาไปนำจ้า หญ้าตั๊กแตนทุกคนนี่ เต็มเลยทุกคน เดี๋ยวเด้อ ค่อยเป็นค่อยไปจ้า หญ้าตั๊กแตนทุกคน เออ มันอยู่ติดนั่นจักหน่อยนะ ทางจักหน่อยทุกคน ทางไปทำงานจ้า หม่องยายหวีไปทำงาน อ่อนๆ เลยแหม กินอ่อนๆ สิจ้า แซ่บทุกคน หญ้าตั๊กแตนนะ ได้ยอดกระถินไปนำ ยำจั๊วะจั๊วะกับอันนี้ก็ตำบักหุ่งจ้า สิกินกับตำบักหุ่งอะทุกคน เบิ่งทรงแล้ว งามมากทุกคน เออ พี่ หญ้าตั๊กแตน เดี๋ยวเด้อ ก้มยากทุกคน ยายหวีต้องก้มเอา ก้มเก็บนะ หลังบ่ค่อยดีจ้ะ เล่นฮูลาฮูปหลายก็ปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่า หัวเข่าเสื่อมแล้วก็ หญ้าตั๊กแตน งามๆ อีพวกพี่น้องเอ้ย เอาอ่อนๆ จ้ะ ยอดกระถินก็งามทุกคนนี่ กระถินฝรั่งดอกชนิดพันธุ์นี่กินได้จ้ะ ดอกสีชมพู แล้วก็มีดอกสีขาวอีกทุกคนนี่ พันธุ์นี่จ้ะ เต็มเลยทุกคน เกลี้ยง หญ้าตั๊กแตน เอาบ่มีอันนั้นนะ ไอ้อะไรอะ หญ้าหวานแหมทุกคน อันนี้ก็นั่งยองๆ นี่ เฒ่ามาแล้วบ่ทุกคน จ้ะ ลักษณะ แซ่บแล้วทุกคน หญ้าตั๊กแตนนี่ กับตำบักหุ่ง ม่วนใส่ม่วนใส่จ้ะ จ้ะ ใส่ได้ชุดนี้ เต็มเลยทุกคนพี่ อันนี้ก็ผักแพวเด้อนี่ทุกคนนี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนทุกคน ผักแพวฝรั่ง แต่มันบ่หอมคือบ้านเฮาดอกทุกคน ผักแพวฝรั่ง นี่จ้า หญ้าตั๊กแตนที่เป็นต้นสิ ก็หญ้า ยายหวีมักกินดอกมันจ้ะ กินดอกมันดีกว่านี่ แต่ว่าอันนี้มันก็แซ่บเนาะทุกคนเนาะ ไปเก็บเอาอยู่อันป่าเห็ดจ้ะ ดอกมันน่ะ หม่องป่าเห็ดเผิ้งหวาน ป่าเห็ดอันมันปูจ้ะ เสร็จแล้วมีแต่หม่องนี้หม่องเดียวมั้งนี่ทุกคนนี่ งามๆ จ้ะทุกคน เบิ่งแหน่พี้ หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง เพิ่นมาตัดเราก็บ่ได้กินแล้วจ้ะทุกคน เต็มเลยพี้ พี้ก็แม่นทุกคนพี้ มีเป็นบางหม่องนะจ้ะ หญ้าตั๊กแตนนี่ทุกคน ก็ยายหวีสิกินได้ รู้จักพร้อม อันเขาเจ้าอยู่ฟินแลนด์จ้ะ เพิ่นพาเก็บกินเนาะจ้ะ เพิ่นอยู่ฟินแลนด์ ทุกคนนี่จ้ะ ดงไฟยาวีด แต่มันแก่แล้วแหม เนี่ย มีคนมาเก็บอยู่บ่เหรอ หรือจั่งใดนี่แหม นี่จ้ะ อ่อนๆ อยู่นะ ยายหวีว่ามันขิวต้นอ่อนๆ มันนะจ้ะ นี่จ้ะ ไฟยาวีดทุกคน เป็นดงเลยไปพุ้น ยาวไปพุ้นแม่นหมดจ้ะ พุ้นจ้ะทุกคน ยายหวีมาย่างป่าจ้ะ มาอันพ้อไฟยาวีดกำลังอ่อนๆ จ้ะ ป่านี่ไฟยาวีดหลายทุกคนนี่ เก็บส่ำนี่กินได้ งามแซ่บทุกคน อันซี้มันเป็นต้นแก่แล้วเนาะ ที่ยายหวีเห็นอยู่หญ้าป่าตั๊กแตนน่ะจ้ะ จั่งซี้โอเคอยู่ งามอยู่จ้ะนี่ เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อทุกคน มันอยู่ยาก แล้วก็มีหนาม ยายหวีบ่ได้เอาถุงมือมานำจ้ะ ได้ก้านใหญ่ๆ พร้อมทุกคนนี่ ก้านใหญ่ๆ ยาวๆ โอ้ ดงไฟยาวีดทุกคน หม่องใดมันเก็บยาก ยายหวีก็สิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อทุกคน เพราะว่ามันมีแต่หนามแหม เนี่ย ยาวๆ จักหน่อยเนี่ยเนาะ นี่ลวกกับป่นกับแจ่วทุกคน ไฟยาวีด มันกินได้จ้า ดอกมันสีชมพู เขาเจ้าไปเฮ็ดอัน อิหยังก็ไปเฮ็ดอันสกัดเป็นอันยาบำรุงสุขภาพ ยาเพื่อสุขภาพนะทุกคน จ้า ไฟยาวีด เมื่อกี้ก็เห็นหลายอยู่เนาะ อ่อนมากสิเก็บ นี่แม่นบ่ แม่นทุกคนนี่ จ้า ไฟยาวีด หญ้าตั๊กแตนนะทุกคน พี้เบิ่งทุกคน เบิ่งหญ้านี่ทุกคน งามแหม เนี่ย หญ้ามันงามทุกคนเนี่ย หญ้าสวยๆ เลย บ่ค่อยเห็นนะทุกคนอยู่ในป่าน่ะ นี่เพิ่งมาเห็นอยู่ Germany นี่จ้ะนี่ นี่เห็นบ่ หญ้านี่งามทุกคนนี่ หญ้าอะไรก็ไม่รู้จ้ะทุกคน มันไฟเออวีดบ่น้อยๆ นี่ แม่นจ้ะ จั่งซี้โอเคจ้ะ เก็บพี่น้อง ลวกกับป่นแซ่บจ้ะ อันนี้ก็งามอยู่นะ เนี่ยหญ้านี่ยายหวีมาพ้อหญ้าทุกคน หญ้าอย่างสวยเลยเนี่ย จ้ะ เข้าไปพุ้นก็เฟิร์นทุกคน เฟิร์นที่ว่าอันบ่แม่นผักกูดนะทุกคน ทางยายหวีบ่มีผักกูดแหม บ่รู้คือกันว่าเป็นหยังบ่มีผักกูด เบิ่งเนี่ย หญ้างามว่ะทุกคนนี่ เสร็จละ ผักตำแยตำมือข่อยซะ <coughs> ไฟเออวีด เกิดทุกคนนี่ จ้ะ ของป่าทุกคน หาของป่า อันนี้กินดอกมันจ้ะนี่ กินดอก อู้ย อ่อนงามทุกคน ไฟเออวีดจ้ะ ทุกคน ป่านี่มีแต่ไฟเออวีดเด้อจ้ะ แต่ว่ามันแก่แล้ว ยายหวีมาบ่ทันทุกคนเพีย มีแต่ต้นงามๆ เลยทุกคน มีแต่ต้นงามๆ เลยเพีย ต้นงามๆ มันอ่อนจ้ะ แต่ว่ายายหวีก็สิได้อยู่ดอกจ้ะ นี่จะหลายต้นอยู่จ้ะ ไฟเออวีด ลวกกินกับป่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ <coughs> งามจ้ะ นี่อยากได้อ่อนๆ สิแม่ทุกคน เนี่ย เนี่ยแดงๆ สิทุกคน คือหน่อไม้นี่ คือหน่อไม้ฝรั่งจ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ งามเนาะทุกคนสิเนาะ นี่ได้โผล่ออกมาจากดินจั่งซี้ทุกคน เห็นบ่ ดึงจ้ะ ดึง ขาดซ้ำบ่ทัน บ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย ต้องเอามีดมาสักเอาเนาะทุกคน นี่น้อยๆ จั่งซี้จ้ะ น้อยๆ อ่อนๆ หลายเติบอยู่จ้ะ นี่กำลังโผล่ขึ้นมา แล้วก็ honeysuckle เป็นดงเลยจ้ะนี่ สิได้มาเก็บอันเวลามันออกดอกจ้ะนี่ สรรพคุณดีหลายจ้ะ เอาไปเฮ็ดชาพี่น้อง เฮ็ดชาเฮ็ดวุ้น เขาเจ้าเฮ็ดวุ้นกินจ้ะนี่ มาเลาะป่าเบิ่งเห็ดอีหยังเกาะ Chicken of the Wood แต่ยายหวีเข้าไปในดงหั่นว่าหั่น หนามปักพี่น้องเอ้ย อ่อนงามๆ จ้ะ ทุกคน บ่เก็บจังไหนจ้ะนี่ อ่อนรวยสวยอยู่ทุกคน อ่อนสวยอยู่ จากไฟเออวีดมาว่าหั่นล่ะทุกคน อ่อนรวยสวย หญ้ากระถินทุกคน มันเป็นถั่ว ต้นถั่วชนิดหนึ่งจ้ะทุกคน แล้วก็จะมีคู่เหมือนด้วย ทางยายหวีจะมีดอกสีชมพู สีม่วงหลายทุกคน จะออกสีม่วงเนาะตอนนี้เนาะ แต่ว่าอีกหม่องหนึ่ง หม่องที่ยายหวีเคยไปเที่ยวเนาะ จะมีแต่สีขาวเนาะทุกคน เต็มทุ่งหญ้าเลยทุกคน คุณไอ้เอียงก็หญ้าอะไรนะ อะไรนะทุกคน หญ้าหางม้าจ้ะ แต่ว่ามันแก่แล้ว มันเก็บไม่ได้แล้วจ้ะ ยอดกระถินทุกคน กระถินฝรั่งแซ่บนะทุกคน อ่อนๆ นี่บ่ทันได้ออกดอกหลายจ้ะ มันจะบ่แม่นสีม่วงนะทุกคน เบิ่งสิมันสีม่วงแล้วมันสิบานแล้วมันสิเป็นสีชมพูจ้ะ ที่ส่วนเห็นที่เห็นหลายเนาะ ชมพูบานเย็นนะจ้ะทุกคน แล้วก็มีคู่เหมือนพร้อมนะทุกคนนี่ ห้ามเก็บกินไง สุ่มสี่สุ่มห้าจ้ะ กินแล้วก็ต้องศึกษาก่อน แต่วีเคยกินแล้วไงทุกคน เก็บผักเก็บหญ้ามาหลายปีแล้วเนาะ อยู่ต่างแดน แม่นหมดจ้ะ ยายหวีก็เอาไปแค่พอกินนะทุกคน บ่เอาไป แบบว่าเอาไปถิ่มซี้ เฮาเอาไป พอเฮากินเป็นวิตามิน เฮากินแต่ละปีผักบางอันก็มีวิตามินซี วิตามินหยังหลายเนาะทุกคน แม่นบ่จ้ะ จ้ะ ยอดกระถิน